ค่ะหนูชื่อไอติม พาชิมค่ะ วันนี้เราจะมากินไอศกรีมOlafกันนะคะถ้าใครอยากลองชมไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเยลลี่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลต อันนี้ก็คือเป็นไอศกรีมค่ะ อันนี้เขาตกแต่งมาทำมาจากบานนี่ค่ะ นี่ค่ะ คนทำอยู่ตรงนี้นะคะ
我刚才还找不到涵涵水杯，想给他拿水，他都不知道啊，
我紧张。
还没水杯呢。
ตอนนี้เราอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะคะ
温的吗？这个是？没有啊，冷的。
昨天的温温的。
อร่อยค่ะ
他没有，那还不带，还不去。
เรานั่งเครื่องบินมานะคะ เรานั่งเครื่องบินมานะคะรู้ไหมคะ นี่เป็นเครื่อง Olaf ค่ะ เป็นของ Olaf เป็นทรงเป็นแบบไม้นะคะ เดี๋ยวพ่อจบนะ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ และ ให้กำลังใจหนูไป กดแล้วกดไลค์ให้กำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ